ด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ช่อง แก้ตัวนะครับ วันนี้จะมาสอนแบบว่า ในการติดตั้งไจโรสโคป โหลดแล้วติดตั้ง ไม่ต้องกด เกมประมาณนี้ ความไวก็ประมาณนี้นะครับ ความไวก็ไม่เยอะนะ เล่นไจโรสโคปนะครับ ไปดูในเกม ไปดูในโหมดซ้อมนะครับ ความไวไจโรสโคป
นี่มันดัง รถ ไปตรงอยู่นู่น เออ หนูคน แม่ไปตรงที่นู่นน่ะ ไอ้บอยแม่ไปตรงจำที่แต่ไป มันก็ใหญ่แมว
กัปตันไจโรสโคป จะมาสอนไจโรสโคป ทำไมเข้าช้าอย่างนี้ โอเค มาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ เมื่อกี้มีการผิดพลาดนิดนึงนะครับ ไปดูกันเลยสำหรับไฮไลท์ จุกกูจุกรู นี่เลยนะครับ อันนี้เรามาเข้าโหมดฝึกซ้อมกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ มาเข้าโหมดฝึกซ้อมมันก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเล่นปืนเคาะกับ M416 อัตโนมัตินะครับ ก็มาเลยนะครับผมสำหรับ PUBG Mobile นะ เกมมันผมไม่รู้แต่ PUBG เพิ่มเลย นี่ F4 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 โอ้ยโอ้โอ้อันนี้ผมโฮม iPhone นะผม เล่น Android แต่ผมใช้ iPhone ในการ เดี๋ยว ผมเล่น Android นะแต่ว่าไอผมโฮม iPhone ผมเอามาเป็นที่อัดหน้าจอเพราะ Android ผมอัดไม่ได้นะAndroid ผมอัดไม่ได้ คูณ6ออกคูณ8คูณ3 โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันใน อะไรก็ได้เดี๋ยวเราไปดูกันใน โหมดบูทแคมป์กันเลยนะครับ จุกรูนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปบูทแคมป์กันเลยโอเคตึกไว บูทแคมป์ ตอนนี้ผมก็อัดได้6 นาทีกว่าๆแล้วนะ ผมจะแบบว่าเล่นให้ทุกคนดูแบบไม่พูดนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายเดี๋ยวผมจะเล่นแบบไม่พูดนะครับเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิเยอะ
สมาธิเยอะ
ตอนนี้ผมเปิดให้ดูเลยว่าผมเล่น Android นะไม่ใช่ iPhone นะครับ เพราะ ปุ่มงมนี่ผมเอามาอัดหน้าจอนะเพราะว่า มันแบบคือโทรศัพท์ผมมันนันไม่ได้นะครับกับตัวเครื่องนะครับ โอเคไปกันเลยเดี๋ยวเราจะไปลงตึกไว้บูตแคมป์กันอีกเช่นเคย หยอกหยอกนะนี่คือคลิปแรกของ PUBG Mobile นะครับ โอเคเราเข้ามาเลย เราจะลงตึกไว้บูตแคมป์นะจะตายไว้ก็อย่าว่านะเพราะว่าผม เพิ่งมาเล่น PUBG ได้1 เดือน 2 อาทิตย์นะ ผมถึงจะรู้เชิงรู้มือสักเท่าไหร่ ผมจะเล่น M4 กับM762 นะทุกคนคือเรารู้นะ M762 กับ M4 นะ ผมจะเล่น M4 กับไทยแนนนะครับผมที่ ใช่คนปะหน้า สวยเพื่อนสวย โอ้ยคนที่ห้า สวยให้ครับสวย สวยครับได้ภาษา เก็บของได้เยอะขึ้นนะโอเคเอ้ยแล้วผมกดผิดทุกทีเลยผม สวยเพื่อน แต่ว่าบูทแคมป์นี่มันเดือดจริงๆนี่ไงปืนที่ผมจะต้องใช้ ดีนะผมเก็บลูกกระสุนไว้ก่อนนะ นี่เลยปืนนี้เลย ที่ผมจะใช้คู่กับปืนที่เราใช้นะครับ เดี๋ยวขอทิ้งลูกกระสุนที่ไม่จำเป็นก่อน ทิ้งไปเลยแล้วลูกกระสุนที่ไม่จำเป็นก็คือเราไม่ใช้อ่ะ ตอนนี้คือปืนแบบ ของ แบบคือไม่พร้อม ไปครับ เราปืนเนี่ยเหลือแต่ของแต่งนะตอนนี้โอเค นี่นะเนี่ยปวด เราฟาร์มมันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะ หารถก่อน นี่ไงของตรงนี้คนจะใช้ไปได้โฟเพราะผมเล่นโฟเป็นหลักนะ แหลกนิดนึงนะเพราะว่ามัน เฮ้ยไงคุณ เฮ้ยนั่นไง ระเบิดก็ไม่มีคลิปหายครับท่านผู้ชม สวยเพื่อน แล้วมันอยู่ไหนวะ ว่าเหรอ ตกเกมหมดตกเกมหมดโอ้โห นี่ไงมันใช้ M4 ด้วยนะตัวนี้ M4 เป็นปืนที่นิยมนะครับ เขานิยมใช้กันเยอะนะในพับจี อยู่ไหนวะโอ้โห เล่นใจโดนนะทุกคน ยังเหลืออยู่เลย ผมไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือน2 เดือน นี่จะยิงทำไมอ่ะเพื่อน ทีมเดียวกันน่ะโอ้โห มันยิงจากตรงไหนวะ บอทหรือยังไงอ่ะ บนนั้นปะ ลอย แล้วมันยิงดำห้ามาดิ ยิงอะไรผมไม่เข้าใจ ผมจะเล่นว่า โอเค ระเบิดเรา63นัดอะทิ้งไปเลย ระเบิดได้ระเบิดนะ AK47 แล้วอะ เราต้องหาสโคปหน่อย กดไปทีหลังไปแล้ว รีเฟกไว้รุ่นน้ำบ่งนะครับ ถามว่าผม รีเฟกไว้รุ่นน้ำบ่ง เจอรีเฟก <laughs> กี่นาทีแล้วเนี่ย14 กว่านาทีแล้ว นายเทนายเทสกี ต้องถือปืนไว้ก่อนนะเพราะว่าเวลา มีคนยิงเรามาเราก็จะสับที่นั่งเป็น ขอให้ทุกคนมีเทสกีครับวันนี้ ไม่เลยสับนะโอ้ยโอ้ยดิสโช ดิสโชโอ้ยไม่เหรอ เหลือ45คนนะอะไรคน คนรัก เพื่อนกูว่าทำไม โอ้ย ตายหมดแล้วเหรอ อุ้ยวงมา รถตัวห้า โอ้ยยางแตกห้าที่หมายเลย โอ้ยยางแตก ไปครับ วิ่งดิ ไม่น่าเลยเพื่อนโอ้ย กี่นาทีวะเนี่ย19 กว่านาทีแล้วเนี่ย นานโคตรนะครับคลิปนี้ เป็นคลิปที่ยาวที่สุดของ ช่องโดเรมอน คลิปแรกของพับจีโมบาย ถ้าผมตายผมก็ ไม่อัดนะผม ลงเลยคลิปนี้ รอบเดียวจบครับผม แล้วผมจะไปทำไมวะ เราขับมาที่เขา ถ้าเจอคนผมก็จะใส่เลยครับถ้าใส่ไม่ชนะก็ผมก็จะลงนะ จบจริงครับผมเอาดิ
Marked a location.
ลงไหนเพื่อน
Marked a location.
โอ้ยท้ายอยู่ข้างๆเลยนะเนี่ย เองว่านะสเกล มีดอกลงมาข้างหน้าค่ะ ทาง หยุดครับคุณผู้ชมหยุด แป๊บนึงนะครับเน็ต อาจจะหลุดก็ได้นะครับแต่แป๊บนึง เน็ตมันก็68อยู่นะทำไมมันหลุดอ่ะกำลังโหลดหรือว่าใครเข้า มา เสร็จนะโอ้ย เน็ต เน็ตเน็ตเน็ตนะครับ นั่นไงว่าแล้ว เดี๋ยวมันดิ้งมาหน้านี้แล้วก็ มันให้เข้าใหม่เห็นไหม ปวดหัว แล้วมันก็จะให้เข้านี่เข้าสู่สนามรบอีกกันไป โอเคยังไม่กดอัดคลิปนะครับ นึกว่ากดผิดคลิปเสร็จแล้วไปครับเข้าใหม่ไม่รู้จะตายวงหรือเปล่านะแต่ว่า ถ้าตายวงก็พอแค่นี้ครับ ผมลงเลย20 กว่านาทีครับท่านผู้ชม ใครจะขี้เกียจ ผมว่าดูทรงผมตายชัวร์ครับ ดูทรงผมน่าจะ ตายครับ ตายวงแน่นอนใช่ละ มันเข้าช้านะพับจี นี่มันเกม CG เดดบู นั่นไง ว้ายว้ายว้ายไง ว้ายว้ายว้ายไอ้ห่านี่ไงว่าแล้วไอ้สัตว์ วงโคตรไกลเลยฮะ โคตรไกลเลยครับผมน่าจะตายวงอ่ะ ตายวงก็อย่าว่าผมครับ เน็ตไม่ดีเมื่อกี้ผมน่าตายวงชัวร์ ยาผมหมดแล้ว วงโคตรไกลเลย เปิดปั๊มยาก่อนแป๊บนึง หมดแล้วนะครับยาตอนนี้ ว้ายเย่ รถก็ไม่มี โอเคผมว่าผม ออกดีกว่า ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ